ข่าวหน่อยมันมีข่าวมาออกมาว่าเรา ไปเรียนแล้วเราเอารูปพี่เวียไปโชว์ในห้องเรียนแล้วก็บอกว่าชอบผู้ชายมีกล้ามแบบพี่เวีย
อันนี้ใครเมาเนี่ย
เออมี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 แอบไปโชว์ไหมเบลล่า
ไม่มีไม่มีเราโชว์แต่มีเพื่อนเราอะโชว์ เอออะไรอย่างนั้น
แล้วเราแล้วเราก็บอกว่าเราชอบแบบนี้
เราไม่ได้บอกอะไรส่วนมากแบบ ก็เพื่อนเพื่อนเขามีแบบข่าวอะไรเขาก็จะแบบเหมือนชอบมาแซบกันในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
มีได้เมาเรื่องพี่เวียในห้องเรียนบ้างหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
มีได้เมาเรื่องพี่เวียในห้องเรียนบ้างผู้ชายของฉัน
<laughs> ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ เราไม่ได้เมาค่ะ แต่ว่าคนอื่นจะแบบเป็นแย่งกันว่าแบบคนนี้ของฉันคนนี้ของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ของเบลล่าล่ะ
หมายถึงหมายถึงใครถามมาคะ
เพื่อนเพื่อนนะ
เพื่อนในห้องเรียน
อ๋อ ก็ ก็ไม่ค่อยได้ตอบอะไรก็บอกก็ดูข่าวไปสิจ้า
เออเพื่อนเพื่อนมีมาแย่งพี่เวียบ้างไหมครับแบบเอ้ยชอบคนอย่างนี้เลย
เขาจะแย่งกันเองของเขาค่ะ
เรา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 ก็ไม่หึงหึงไหม
หึงอะไรล่ะ
สถานะบอกเพื่อนว่าอะไรคะสถานะบอกเพื่อนว่าเป็นแฟนเราอยู่หรือเป็นพี่น้องหรืออะไร
ก็ตามข่าวค่ะ
เออสถานะคลุมเครือ
อ่า
ก็เออเป็นเรื่องขำๆในโรงเรียนเนาะเอ้ย
ค่ะ ใช่ก็ขำๆค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ